บังคมบาทแม่หลวงของปวงราช ประชาชาติชื่นชม สมสมัย พระคุณแม่ชื่นช่ำ น้ำพระทัย ทรงมีให้ ทุกคน บนแผ่นดิน จากวันเก่า ยาวนาน ผ่านฉนำ พระทรงธรรมครองไทย ไปทั่วถิ่น หยาดเสโท แด่ไทย ที่ไหลริน ธรณิน จารึก ผนึกนาน ย่างพระบาทเสด็จไปใต้จรดเหนือ ทะทรงเพื่อปลอบปลุก ไทยสุขสาร เพิ่มข้อมูลศูนย์กลางสร้างโครงการ คือต้นทาน เร่งรัด พัฒนา เมื่อ 12 สิงหา เวียนมาถึง น้อมคำนึง ร่มบุญ อุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุ พระเมตตา ปรารถนา ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธนพัฒน์ เจียรสถิต รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ฉะเชิงเทรา พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ข้าราชการ ลูกจ้างประจำ และพนักงานจ้าง องค์การบริหารส่วนจังหวัด ฉะเชิงเทรา